บรรยากาศช่วงเช้าครับพี่น้องครับวันที่ยี่สิบหกเมษายนครับ มาเบิ่งงัวโคมแม่ลูกเป็นตะเลี้ยงเป็นตะเลี้ยงครับโคมนี้ครับแบบหนาเด้อพี่น้อง เทิงหนาเทิงหูเทิงเชื่องครับแม่ลูกโคมนี้ครับ แม่สูงร้อยสามสิบลูกวัยห้าหกเดือนประมาณนี้ แม่นั่นขึ้นแล้วได้หามือนี้ครับแต่เจ้าของเก่าเพิ่นบ่ทันได้สมให้ครับ รอบหน้าพี่น้อง สมเอาเลยเด้อครับคราบน้ำยังติดอยู่ครับมันเลยเวลาสมแล้วเลยบ่ได้สมให้ครับบ่าวตึงครับ เบิ่งครับลูกครับ ไผหางัวเลี้ยง ฮู้ฮู้เลี้ยงง่ายๆแบบนี้ครับโทรมาเด้อส่งฟรีสองร้อยโลครับ เบิ่งลูกครับหนาดีเป็นตาอ่อนซ้อนครับงัวตระกูลนี้ครับ งัวปีละลูกครับแม่ได้ลูกมาแล้วสองตัวเด้อครับ อันนี้เป็นลูกตัวที่สองของเพิ่นครับเบิ่งครับ หลังเปเล็บเสบ ย่านกะย่านย่นกะย่น สามหมื่นสี่พันครับ แม่หูดี หูดีเชื่องดี งัวแนวนี้เป็นตะเลี่ยงครับงัวแนวนี้ครับ กินเฟืองนี่บ่หิ พูน นมสีเต่าเด้อเล็บดีแข้งขาดี ลำโตดีหนังหนาดีครับ นี่ครับ อันนี้แม่เพิ่นครับอันนี้ลูกครับ หดตูยูลูก พูนนะ แม่บ่สูงปานใดครับแต่ว่าได้ความยาวได้ความหนาครับ ให้ลูกดีครับถ่ายทอดพันธุกรรมอย่างดีครับลูกครับ พูนนะเป็นตาเอาแท้เด้ครับเบิ่งต่างข้อครับ ต่างข้อเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ครับ สามสี่ครับโคมนี่ส่งฟรีสองร้อยโลครับแข้งขาเขาประกันให้อยู่แล้วครับทกถอนครับ อีกบ่พอเศร้ามือก็ขึ้นอีกรอบครับแม่ครับเพราะว่าขึ้นมาแล้วรอบนึงครับขึ้นได้หามือแล้วครับ บ่าวตึงได้มากกับสมให้บ่ทันครับเพราะว่าเลยมือสมมาแล้วครับ นี่หาแนวนี้ไปเลี้ยงครับคุณพ่อคุณแม่ครับมักงัวหนาๆหูๆครับ เป็นตะเลี้ยงแห้งเด้อโคมนี่ครับ จ่ายลูกนี่ขันเทพเลยครับสุดยอด ให้ลูกหนาปึดอันนี้ลูกเพศเมียนี่ครับลูกเพศเมียครับ แข้งขาใหญ่ดีลำโตลำชิงยาวเหยียด นอกตั้งโจโก้เลย นอกตั้งโจโก้ อ่าสนใจโทรมาครับ คลิปนี้คลิปสั้นๆครับพี่น้องครับสนใจโทรด่วน ส่งฟรีสองร้อยโลพิกัดบ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ สวัสดีครับผม